สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้บ้านอื่นๆ เอ่อมีความสุขแบบนี้แบบที่บ้านนี้มี แล้วก็ขอให้น้องๆมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กันยาวๆค่ะ
อ๋ออ๋อ
เคยไปตัดร้านอื่นครั้งหนึ่งแล้วหาจนเจอพี่ปูอะก็ไม่เคยไปร้านนั้นอีกเลยก็เท่ากับว่าใช่อยู่กับพี่ปูมาตลอด
ค่ะ ไอไอที่ครั้งแรกที่มาที่มา Take A Bath นี่เพราะอะไร ไอที่หาพี่ปุ๊เจอเพราะอะไรคือไปตัดร้านนั้นแล้วเป็นยังไง
ไป ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่ต้องการ <laughs> คือคือด้วยความเขาเป็นเป็นหมาผสมอะแล้วแฟนอะไม่อยากให้ตัดแบบเหมือนชีสุอะที่เป็นหู
อืมอืมอืม
ตัดตัดอะ
อืมอืม
แล้วร้านนั้นเขาตัดแบบนั้น
อืม
ก็ก็ไม่อยากได้
อืม
จำได้ว่าไม่รู้ถามใครเขาก็ถามว่าแถวนี้มีร้านตัดอาบน้ำตัดขนที่แบบ ร้านอื่นอีกไหมอะไรเงี้ยเขาบอกตรงตรงปากซอยห้าสิบเก้ามีไปดูซิเออก็เลยมา
อืม อืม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 
หลังจากนั้นก็ไม่เคยไปร้านนั้นอีกเลยซึ่งร้านนั้นปิดไปแล้วด้วยเออ
อืม
ทุกครั้งที่บอกพี่ปูว่า ได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยมันได้ทุกครั้ง
อืม
แล้วพี่ปูใส่ใจอะ
อืม
แบบ อย่างบอกว่าเออน้องขาเจ็บนะหรือใดๆเงี้ยก็คือก็คือช่วยกันตลอดอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนร้านอื่นคือ
อืม
คือไว้ใจได้อะอันนี้คือที่หนูรู้สึกคือไว้ใจได้อะค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้ยังพูดกับแฟนว่าจะมีใครแบบยอมที่จะแบบรู้ว่าทั้งลูกเราเจ็บขาหรือหรือป่วยอะไรเงี้ยก็ยังตัดให้อะไรเงี้ยแล้วโทบี้ไม่ได้เหมือนหมาตัวอื่นคือ
อืม อืม
นางมึนสุดชีวิต นางเป็นหมาที่มึนมาก อืมก็ ก็เลยบอกพี่ปูนี่แหละไม่มีใครคือแบบต่อให้พี่ปูแบบห้ามหนีไปไหนนะ ห้ามหนีไปไหนนะ
<laughs> ไม่พี่ปูจะปิดประตูร้านปิด
สวัสดีปีใหม่นะคะก็ขอให้บ้านอื่นๆ เอ่อมีความสุขแบบนี้แบบที่บ้านนี้มีแล้วก็ขอให้น้องๆมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กันยาวๆค่ะ
อ๋ออ๋อ